กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้าที่เคารพรักทุกท่านครับโอ้ม ชายพนมมาแล้วมาแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชายพนมเด้อพี่น้อง นะครับ อ่ะเมื่อนี้มี2คำตอบ และก็2คำถาม บ่ยาวบ่เบายาวสาวความพี่น้องไปเข้าเนื้อเข้าตอนกันเลย อ่ะ มีพี่มีน้อง ถามมาว่านะครับ ทำยังไงให้ได้เงิน YouTube อ่ะพอตอบแบบรวดเร็วทันใจ เลยนะครับเอาตอนเลยพี่น้องมีเอาเนื้อเลยอ่ะ นะครับ1กด YouTube นะพี่น้องก็น่าจะรู้ดีนะครับวันนี้มาแค่แนะนำนะครับไม่ได้ มาส่งมาสอนอะไรใครทั้งสิ้นนะครับแนะนำและก็แชร์ประสบการณ์เฉยๆนะครับ อ่ะ1นะครับมีคนติดตาม 1,000 2มี คนชมคลิป ช่องเราเนี่ยนะครับ 4,000 ชั่วโมง นะครับถ้าผ่านก่อน1ปีก็จะดี เพราะว่าเวลา จะไม่โดนตัดนะครับแต่ถ้าผ่านช้ายังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงภายใน1ปีนะครับเวลาก็อาจจะตัดนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของกฎ YouTube นะครับ แล้วจะทำยังไงให้ได้เงินไว นะครับ ถ้าเราไม่ใช่คนดังคนเด่นนะครับ เอาง่ายๆนะครับ มีอยู่2คำตอบ1คอนเทนต์ของท่าน ดีคอนเทนต์ของท่านชัดเจนเป็นประโยชน์ทำอะไรไปคนก็ชอบนะครับกินข้าวคนก็มาดูเป็นแสนเป็นล้าน หว่านแห คนมาดูร้อยล้านอย่างเงี้ยนะครับท่านก็ได้เงิน เอาง่ายๆไถนาอยู่โอ้ยแขก F3 F4 กรีดนะครับเข้ามาดูเยอะนะครับก็ได้เงินหว่านแหหากบหาปลานะครับได้หมดถ้ามีคนดูเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าเป็นหลักหมื่นหลักพันก็พอได้นะครับไอ้นี้ได้แน่นอนนะครับ2ทำยังไงอ่ะถ้าไม่ดังหรือว่าคอนเทนต์ทำไปก็ไม่มีคนดูโอ้ยทำยังไงล่ะทีนี้นะครับ ก็เกาะกระแสสิครับ <laughs> ท่านชอบใครรักใครนะครับก็ไปเกาะกระแส นะครับ ก็ถือว่าไปได้ไวอยู่นะครับน้ำเชี่ยวๆที่ไหลไปนะครับเราก็เห็นขอนไม้มากระโดดเกาะนะครับก็ไปชิ่วเลยนะครับ ตัวนี้ก็ มีโอกาสได้ตังค์ไวด้วยนะครับ แต่ถ้าเกาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็กลับมามองคอนเทนต์ตัวเองว่า ทำยังไงดีนะครับก็สู้กันต่อไปเอ้าให้มีพลังใจกันทุกคนนะครับที่มาพูดวันนี้ แล้วทีนี้เมื่อผ่านกงผ่านกฎแล้วจะทำยังไงก็มีคนถามมานะครับ ก็ต้องรอพิน AdSense ทางบริษัทนะครับ YouTube ส่งมาให้ นะครับเพื่อที่จะกรอก เรื่องของที่อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของรหัสธนาคาร นะครับใช้ธนาคารอะไรนะครับแล้วก็กรอกลงไป นะครับ แล้วทำยังไงอีกก็มีคนถามมาอีกถามซอรอใช่เลยนะครับ ก็บอกนะครับบอกได้ชายพนมนะครับไม่เก๊กไม่กักนะครับ ก็คือสะสมให้ครบ10เหรียญ นะครับ10เหรียญถึงจะได้ พินนั่นนะครับ พินคือ Google AdSense นะครับไม่ใช่พินดีดแต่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 นะครับพิน เขาเรียกว่าพิน เมื่อครบ10เหรียญแล้วทำยังไง บริษัท YouTube เขาจึงจะจ่ายนะครับ ก็สะสมให้ครบ100เหรียญ นะครับ100เหรียญทำยังไงอ่ะ ก็ทำยังไงก็ทำให้คลิปปังดีครับให้ทำคลิปให้มีคนดู นะครับอันนั้นก็ได้เงินใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะถามโซโลเซเลมานะครับใช้เวลาดนไหมนะเพื่อนตามมานะครับ ก็ ไม่เกี่ยวว่าใช้เวลานานไม่นานนะครับอยู่ที่ คอนเทนต์อยู่ที่คลิปนะครับ ว่า จะมีผู้ชมนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าคลิปไม่น้อยนะครับก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับถ้าคนดูน้อย ถ้าคนดูเยอะนะครับก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ได้นะครับ YouTube เขาก็จะจ่ายนะครับ ให้เรา นะครับโอนเข้าบัญชีนะครับ ไปกดมาใช้ได้ นะครับนี่คือรายได้ของ YouTube นะครับ ชายพนมก็มาแบ่งปันประสบการณ์เนาะแชร์เรียกว่าแชร์เบาสู้กันฟังพี่น้องเนาะเบาเก่าเราซิปสู้กันฟังนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับท่านใดที่ ถามมาบ่ท่านได้ตอบนะครับคือบ่ท่านได้ตอบนะครับพี่น้องที่ถามมาแล้วตอบไปแล้วนะครับกะเข้าใจตรงกันเด้อนะครับเฮ็ดไปนำกันม่วนๆสวดสวดพี่น้องจวด สำหรับวันนี้ กะบ่มีหยังสิให้พี่ให้น้องนอกจากคำอวยพร10นิ้วนบตบมือไหวให้พี่น้องที่มารับชมคลิปให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับให้ถึกเลข6โต3โตทุกวัดทุกงวดสาธุสาธุสวัสดีครับติดตามไปเด้อกดไลค์ให้นำแน่สวัสดีครับ